แม่นหยังละบาดเนี่ย ฟ่อนข้าวกับเกี่ยวคือวางกันสองลอง <laughs> โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ผู้ใดว่าหนาวมันสิเข้า บ่เข้าดินี่ ฮ้อนแหม ว่าซั่นเถาะ พักประจำชั่วโมง เพราะว่า <laughs> เอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ เกษตรพึ่งตนเอง เกี่ยวข้าวยอกๆ บ่ทันพอคาวก็มาจับโทรศัพท์ บ่ทันพอคาวก็นั่งสูบยา <laughs> บ่ทันพอคาวก็ย่างไปมุมนั่น ย่างไปมุมนี่ โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะบาดนี้ <laughs> แม่นหยังละบาดนี้ทางพุ้น โอ้ย เกี่ยวอยู่ทวนทวนสองคนผัวเมียว่าซั่นเถาะ ฤกษ์งามยามดี มื้อนี้เป็นวันที่ 1 ว่าซั่นเถาะไป <laughs> 1 พฤศจิกายน นี่ล่ะ เบิ่งดูฟ่อนข้าวผู้ใดแน่นี่ <laughs> โอ้ย เม็ดงามสวยรวยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูฟ่อนข้าว มาไล่ยายอยาก <laughs> เบิ่งฮวงข้าวดูพี่น้อง เบิ่งดู พู้นน่ะ โอ้ย ผักกะแยงก็หอมห่วยห่วยอยู่นี่ล่ะ <laughs> โอ้ย หลายผักกะแยงพี่น้องเอ้ย หอมหินหิน ยามมื้อแลงมันก็มักหอมนั่นหวา <laughs> นี่ก็เว้าสู่ฟัง พักประจำชั่วโมงนี่นี่ บอกเมียมากินน้ำ ย้านเมียตายแดดก่อนละมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เอา ก็มีวิทยุฟังไปเรื่อยๆ กระติกน้ำก็อยู่นี่ละ อยู่ใต้ฮ่มกล้วย ใต้อันฮ่มต้นพะยูง ว่าซั่นเถาะไป ความเคลื่อนไหวข่าวๆ ของเกษตรพึ่งตนเอง ก็มาอัปให้ฟังว่าเฮ็ดอิหยังอยู่แน่เนาะทุกมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> พู้นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง พะยูงก็เฮียงกันสองหลองอยู่ อีก 5 ปีปาดโธ่ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ สูงเจินเทิน แต่เดี๋ยวนี้ก็จะประมาณ 4 เมตรแล้วเด้นี่ อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง <laughs> เอา เว้าไปหลายมันยาวมันยืด ปืดผู้ใหม่เขาเว้าไปแฮงหลาย ว่าซะเถาะไป เอา สวัสดี ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่ติดตาม สวัสดีครับ